IRIN Learning ดิฉันจรินชีพชัยอิสระเจ้าของแบรนด์ไอรินนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาที่เชียงใหม่ มาชมสุวรรณมารีบ้านสวนแม่ริมเชียงใหม่ของดีจังหวัดเชียงใหม่มีอะไรบ้าง พบกับเจ้าของได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้านางดวงใจสวนมาลีเจ้าของสวนมาลีบ้านสวนแม่ริมเชียงใหม่เข้า Google ไปที่บ้านได้นะเจ้า
ใช่ มาที่นี่แล้วพบอะไรบ้างเอ่ย เรามาดูสิคะ
แล้ว
โอ้ ของดีของเชียงใหม่ การันตีโดยหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อ่า แล้วก็มีอันนี้คือ
ลูกประคบออร์แกนิกนะคะ
ค่ะ
อ่าเราทำออร์แกนิกมาห้าปี อันนี้ของดี
อ่า
บี ดี นะคะ
ค่ะ
ดิฉันเป็น spa manager
อ่า spa manager แล้วก็
อ่าค่ะนี้ล่าสุดนี่เราสมุนไพรอบตัวของกรมการแพทย์แผนไทยกรุงเทพได้อันดับสองนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดสามสิบห้า
และที่สำคัญนี่ เห็นไหมมีภาษาจีนลูกค้า
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราได้คัดเลือกจากมหาลัยเชียงใหม่
ค่ะ
ค่ะ ส่งไปจีนนะคะอันดับได้แค่อันดับหก
อ่า ค่ะ ค่ะ
มีหกอันดับ
และพืชสมุนไพรที่เห็นว่าโดดเด่นมากคือ
ที่ละ อันนี้ อ่า ส้มโอมือค่ะ
ส้มโอมือนะคะ
นี่ค่ะ
หลายท่านอาจจะเพิ่งชมรู้จักส้มโอมือเป็นครั้งแรกนะคะ
ค่ะ ค่ะ คนจีนจะเรียก
มีสรรพคุณ
คนจีนเรียกฟอโซ
ฟอโซ
บำรุงหัวใจขยายหลอดลมนะคะ
อ่า ค่ะเรามาดูผลิตภัณฑ์จากเขาสิคะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ลูกประคบออร์แกนิกจะมีสมุนไพรทั้งหมด
อ่า
สิบห้าชนิดนะคะ
ใช่ สมุนไพรนะคะ
มี Signature คือเพิ่มส้มโอมือ
อ่า เพิ่มส้มโอมือ signature เห็นไหมพัฒนาแล้วแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะพัฒนาต่อยอดมาทำยาดม
แปรรูปมาเป็นยาดมอีกนะคะ
ค่ะ ยาดมส้มโอมือ
ค่ะนะคะ
ค่ะแล้วลูกประคบมันใช้ยาก
โอ้โห
เราก็เลยทำเป็นสมุนไพรอบตัว
อบตัวนะคะเพื่อความสะดวกให้กับ
ค่ะอบตัว ค่ะลูกค้า
เอ่อลูกค้านะคะ
ค่ะ
อ่า ก็เลยเป็นสมุนไพรอบตัวอันนี้ก็
ค่ะ อันนี้ไปต้ม ไปดม ไปอบไปอาบ
ไปดม ไปอบ ไปอาบได้เลย
ครั้งสุดท้ายแช่เท้าได้นะคะ แต่เราได้รางวัลจากกระทรวงอุตสาหกรรมนี่เขาต่อยอดให้เรา
ค่ะ อ่า กระทรวงอุตสาหกรรมด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ต่อยอดให้เป็นอะไรคะ
สมุนไพรพกพา
พกพา โอ้ค่ะ
นี่ค่ะ ลูกค้า
อ่า
ลูกค้าไปตัดนี่แล้วเอาน้ำใส่ แล้วก็ปิดไว้
ปิดไว้ค่ะ
ค่ะ สิบนาทีก็สูดเข้าไป ถ้าใครเป็นภูมิแพ้ สามเดือนก็หายนะคะ
อ๋อ กลิ่นออกจริงๆอ่ะหอม
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ ติดต่อได้ที่ไหนคะเนี่ย ค่ะ
เข้า เข้าแฟนเพจ ลูกประคบสุวรรณมาลีของดีเชียงใหม่
ค่ะ
แล้วก็ Facebook ดวงใจสุวรรณมาลี ดี ยู เอ เอ็น จี เจ เอ ไอ นะคะดวงใจสุวรรณมาลี
ค่ะ อ่า
แล้วก็ add ไลน์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สาม ห้า เก้า สี่ หก หก
ค่ะ นะคะ
เป็นสุวรรณมาลีออร์แกนิกนะคะ
ถ้า ถ้ามาที่เชียงใหม่ก็ที่วัดป่าดาราภิรมย์เลยนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุกเสาร์อาทิตย์พบกันนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้เส้นเส้นก่อน
<chuckles>
เอาวิดีโอไหม
ค่ะ โอ้ น่าชื่นใจ ของดีนะ แปรรูปได้